สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีการนะครับเอาอีเมลสมัครใน LINE Application นะครับ ปัจจุบันนะครับคงหนีไม่พ้นนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน LINE ไม่ว่าจะ calling หากัน หรือว่าจะทำการแชทนะครับ หรือจะตามงานกัน หรือจะคุยกับกิ๊กหรือจะคุยกับแฟนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนะครับเอาอีเมลมา register เข้ากับ LINE เพื่ออะไรนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ผลประโยชน์ก็คือ กรณีเพื่อนๆซื้อมือถือใหม่นะครับ เครื่องตอนนี้ปัจจุบันสมมติใช้เป็น iPhone 11 อยู่ สมมติ iPhone 12 ออกมาแล้วอยากเปลี่ยนจาก iPhone 11 เป็น 12 นะครับ เราสามารถใช้อีเมลไป register ที่ iPhone 12 ได้เลยนะครับ ก็พวก Chat History นะครับ หรือว่าประวัติต่างๆ มันก็จะตามมาด้วยนะครับ ก็หรือว่าสำหรับใครที่ใช้ Android นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android รุ่นไหนก็ตามนะครับ ก็วิธีการทำเอาอีเมลมาทำการ register ได้ มันก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมในส่วนนี้ แล้วก็ถามว่าขั้นตอนวิธีการทำนั้นทำอย่างไรนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการเปิดแอปพลิเคชัน LINE ขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดไปเรียบร้อยนะครับ มุมขวาด้านบนมันจะมีปุ่ม Setting นะครับ กดปุ่ม Setting ฟันเฟืองไป 1 ที จากนั้นจะเห็นเมนูที่เป็น Account นะครับ คลิก Account 1 ที นะครับ หน้านี้นะครับมันจะบอกว่า มันจะมี เมนูตามนี้นะครับ ก็คือ phone number email address แล้วก็ password นะครับ สำหรับ ท่านใดที่ ลงทะเบียน LINE ผ่านเบอร์มือถือนะครับ มันก็จะขึ้นเบอร์มือถือของคุณเอาไว้นะครับ แต่นะครับในส่วนของ email address นะครับหรือ password นะครับ เราสามารถเอา email address นะครับ ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gmail Hotmail หรือ Outlook นะครับทำการ register ลงไปได้นะครับ ก็เพียงแค่คลิกในช่องของ email address นะครับ จากนั้นก็ทำการใส่ password นะครับที่ไม่ใช่ password เดียวกับอีเมลนะครับ อาจจะเป็นสมมุติว่า password Gmail ของเราเป็น 1234567 นะครับ password Line อาจจะเป็น 1234567 แล้วก็ 890 อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ใส่ไม่ให้ซ้ำนะครับ แต่ต้องจำมาไว้ด้วยนะครับ กรณีแบบว่า เราลืมนะครับไม่ได้ลืมกรณีแบบว่าเราจะเอาอีเมลตัวนี้ไปล็อกอินใน Line PC นะครับ หรือว่าเอาไปทำการล็อกอินในส่วนของมือถือเครื่องอื่นนะครับผมในส่วนนี้ก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับทำการลงนะครับลงทะเบียนอีเมลในช่องของอีเมล address กับ password ด้วยนะครับ จะปลอดภัยที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่า มันจะได้ผลประโยชน์ก็คือกรณีซื้อสติกเกอร์นะครับ หรือว่าย้ายเครื่องพวกประวัติ Chat History มันจะตามมาด้วยนะครับ ในส่วนนี้ก็ เพื่อนๆก็อย่าลืมทำกันนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นทิปง่ายๆนะครับสำหรับ การใช้ LINE Application เนี่ยสำหรับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับ LINE นะครับ ถ้าเป็นบนมือถือมันจะสามารถ Active ได้แค่เครื่องเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็น มือถือกับ iPad มันสามารถ Active ได้พร้อมกัน 2 เครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้อ ควรระวังในการใช้งานนิดนึงนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นบทความง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการลงทะเบียนอีเมลในตัว LINE Application นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียร์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ